The Secret ความลับจากจักรวาลที่ทรงพลังและก็ยิ่งใหญ่ สวัสดีนะคะทุกคนนะคะ ริต้านะคะ วันนี้ต้าก็จะมาบอกความลับสุดพิเศษจากจักรวาลนะคะ ให้ทุกคนได้รับรู้กันในเรื่องของพลังงานในตัวตนเรา พลังงานที่อยู่กับเรา พลังงานที่ทำให้เราได้สร้างสรรค์นะคะ แล้วก็ให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็สรรสร้างในสิ่งที่เหมาะสมกับตัวเรานะคะ วันนี้ต้าก็ตอนนี้กำลัง หลงไหลนะคะในเรื่องของพลังงานแล้วก็จักระในร่างกายนะ ตอนนี้ฝึกลมปราณแล้วก็นั่งสมาธิตลอดเวลานะคะ แต่ว่า ก็ในคลิปนี้นะคะเป็นพิเศษเลยก็เกี่ยวกับจักระวิสุทธิจักระนะคะ จักระนี้อยู่ตรงลำคอของเรา ซึ่งเรียกง่ายๆของเราเลยก็คือเป็น จักระลำคอนั่นเองนะคะ จักระลำคอก็ไม่ได้มีเฉพาะลำคอนะ เพราะในในร่างกายของเราก็จะมีทั้ง ตรงช่วงไหล่แล้วก็ขากรรไกรช่วงนี้ได้หมดเลย แล้วก็พลังคำพูดต่างๆนะคะ ที่ถ้าพูดถึง จักระลำคอเนี่ยมันมีสิ่งที่เกี่ยวโยงกับการใช้ชีวิตของเรามากนะคะ ไม่ว่ามันเกี่ยวกับการการที่เรากล้าแสดงออก แล้วก็การแสดงความกล้าหาญ การไม่เก็บกดความรู้สึก การปลดปล่อยอารมณ์ การที่เราจะแสดงออกได้อย่างง่ายๆ เราต้องเปิดจักระ ลำคอให้ได้ก่อน จักระลำคอนะคะ ไม่ใช่ว่า จะใช้ในการ บำบัดนะคะ ด้วยการ รับประทานอาหารอย่างเดียวเป็นสมุนไพรก็ไม่ได้ เราสามารถบำบัดเยียวยานะคะ ดูแลตัวเองนะคะ ด้วยจากธรรมชาตินั่นเอง จากธรรมชาตินะคะ เราจะหนีไม่พ้นนะคะ ด้วยคำด้วยการเรานั่งสมาธินะคะ หรือในบางตำราก็จะบอกเราว่าให้เราสวดมนต์ภาวนามันตราวิเศษนะคะ มันตราวิเศษขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคน ใครที่หลงไหลนะคะ แล้วก็มีความชอบในเรื่องของจิตวิญญาณ ใครที่ตื่นรู้แล้วนะ ชอบในเรื่องจิตวิญญาณนะ ก็สามารถที่จะสวดมันตรา แล้วก็นั่งสมาธินะคะ หายใจเข้าออกยาวๆ แล้วก็ค่อยปลดปล่อยนะคะ สิ่งต่างๆนะคะ ออกมาอย่างอย่างเบาสบาย แล้วก็สิ่งที่ช่วยบำบัด อีกอย่างหนึ่ง แล้วก็ช่วยเพิ่มพลังอีกอย่างหนึ่ง ก็คือพลังงานของคริสตัล คริสตัลก็จะเป็นอัญมณีสีฟ้า อัญมณีสีฟ้าก็จะเป็นพลอยนะคะ สีฟ้า หรือสวมใส่สีฟ้า อะไรที่เป็นสีฟ้า แล้วก็จะเป็นลาพิสลาซูลี หรือจะเป็น turquoise อะความารีนนะคะ สีฟ้า เราก็สามารถที่จะเอามา เอ่อเป็นพลังงานของสีฟ้าวิสุทธินะคะ แล้วก็สามารถที่จะเอามาวางที่ลำคอนะ เพื่อบำบัดนะ ใครที่รู้สึกเจ็บคอแล้วรักษาไม่หายก็สามารถที่จะนั่งสมาธิ แล้วก็ ล้างสมาธิในการล้างจักระนั่นเองนะคะ แล้วก็นวดเบาๆ นวดเบาๆตั้งแต่ช่วงตรงไหล่นี้นะ นวดตรงนี้ก็จะทำให้รู้สึกเบาสบายขึ้น รู้สึกดีขึ้น และหินก็ใช้เป็นหินแท้ทั้งหมดนะคะ หินแท้ก็สามารถดูดเป็นลาพิสลาซูลี เทอร์คอยส์นะคะ หรือพลอยอะความารีนได้หมดเลยนะ มันก็จะเย็นๆ แล้วก็สามารถดูดพลังงานได้ เพราะพลังงานตรงคอเนี่ย ถ้าเกี่ยวกับเทพเจ้านะคะ ที่ดูแลในจักระส่วนของวิสุทธิจักระนะคะ หรือจักระลำคอนั้นก็คือพระนารายณ์นั่นเองนะคะ เกี่ยวกับองค์เทพเหมือนเดิมนะคะ ร่างกายของเรามีส่วนที่ผูกพันแล้วก็ต้นกำเนิดมาจากพลังงานของพลังงานธรรมชาตินะ ธรรมชาติคือเรา เราคือธรรมชาติ พระเจ้าธรรมะคือธรรมชาติ ทุกสิ่งทุกอย่างคือธรรมชาติ เราเกิดจากธรรมชาติ เพราะฉะนั้นนะคะ การที่เราจะไป รักษานะคะ ทางวิทยาศาสตร์หรือทางอื่น เราลองมาเยียวยารักษาตัวเองในทางด้านพลังจิตดูนะคะ มันจะทำให้เราสุขภาพดีแข็งแรง แล้วก็ยืนยาวด้วยนะ ไม่ต้องพึ่งยาเคมทางเคมีเยอะนะ เราบำบัดได้จากสิ่งนี้ หรือใครที่เป็นไทรอยด์นะ สำคัญมากเลยนะ สามารถที่จะเยียวยาดูแลลำคอตัวเองนะคะ ได้ได้เหมือนกันนะ ก็ใช้ในการ เอาคริสตัลนะคะ หรือว่าจะในการ ฝึกลมปราณลมหายใจนะคะ ลองไปศึกษาต่อดูต่อดูได้นะคะ หรือใครที่ต้องการข้อมูลลึกๆก็สอบถามเข้ามาได้นะ ก็ ลมหายใจ ก็ค่อยๆหายใจเข้านะคะ หายใจเข้า ลึกๆนิดนึงนะคะ ให้ถึงแบบแล้วก็ดึงตรงลำคอ แล้วเวลาเวลาเราจะนั่งเราก็ต้องนั่งตัวตรงๆคอต้องเชิดๆนิดนึงนะ คอต้องเชิดอย่าคอหดอย่างนี้นะคะทุกคน คอเชิดๆอย่างนี้นะ นะคะเมื่อก่อน RitaTara คอจะแบบจะสั้น แต่ตั้งแต่ตั้งแต่แบบหลงไหลในเรื่องจักระ แล้วก็การเดินการนั่งอะไรคือ แปลกเปลี่ยนไปเลยนะคะ เพราะเรานั่งเวลานั่งสมาธิเราก็จะนั่งตัวตรง แล้วมันจะเป็นความเคยชิน ขนาดเดินยังเดิน เมื่อก่อนเดินงอนิดนึง ตอนนี้ไม่มีแล้วก็เดินตัวตรงนะคะ เพราะเรารู้จักนี่คือความลับที่สุดยอดความลับจากพระเจ้าจักรวาลเลยนะ ทุกคนลองไปดูเพิ่มเติมได้นะคะนะ ในเรื่องของพลังงานในตัวตนเราจักระเยียวยา ในเรื่องของสุขภาพได้หมดเลยนะคะ ก็ RitaTara ได้ทำ จักระไว้หลายจักระเลยนะคะ ก็จะดูแบบยาวนิดนึงเนาะ ถ้าเป็นข้อมูลดีๆก็ ลองลองฟังดูให้จบนะคะ มันมีประโยชน์มากกับการใช้ชีวิตมากๆทุกคน ชีวิตชีวิตไม่ได้ผิวเผินเฉพาะผิวนะคะ เรื่องชีวิตจิตวิญญาณนะ ก็ไม่ใช่เรื่องผิวเผินเช่นกัน ไม่ใช่เฉพาะผิวแล้วก็ต้องครีมต้องสวยแบบแค่นั้นนะคะ ชีวิตจิตวิญญาณของเรายิ่งใหญ่กว่าใดๆนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมดูแลรักษาตัวเองเยียวยาตัวเองนะคะ ด้วยพลังธรรมชาติก่อนนะ แล้วทุกคนก็จะสุขสดชื่นนะคะ ก็ เยียวยาธรรมชาติ พอเรารู้สึกมั่นใจใช่ไหมแล้วก็กล้าพูดกล้าถามกล้าแสดงออก แล้วก็โรคภัยต่างๆก็ไม่มีลำคอมันจะเชื่อมต่อแบบได้หมดเลยเนี่ยมันจะหมุนไหลเวียนมาได้หมดเลย ก็เวลาเราทานอาหารนะคะ เวลาเราทานอาหารเราก็จะถึงลำคอแล้วก็ลงไปที่ลำไส้ทุกจักระของร่างกายมันเชื่อมโยงสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นในการรับประทานอาหารการดื่มด่ำกับรสชาติของอาหารที่แสนจะอร่อยของพวกเราทุกคนนะคะเราก็ต้องเลือกรับประทานกันด้วยนิดนึงนะคะ มันก็จะทำให้เราร่างกายจักระของร่างกายทั้งของเราทั้งหมดนะคะทำงานไหลเวียนให้เรานะคะได้อย่างสมดุลแล้วก็ อย่างมีประสิทธิภาพ ใครที่แบบว่า ดูแลตัวเองดีนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องภายนอกภายใน แต่ระบบภายในสำคัญกว่า การดูแลจากภายในมันจะส่งออกถึงโลกภายนอกนะคะ ถึงแม้ชีวิตนะคะ มันจะเจออะไรมากมายมรสุมอะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าเราดูแลโลกภายในให้สงบเยือกเย็นได้ มันก็จะทำให้เรานะคะ สุขภาพกาย สุขภาพทุกจักระทุกอนูเซลล์ของร่างกายนะคะ ก็สมบูรณ์แข็งแรงได้เช่นกันนะคะ หากใครชอบนะคะ สามารถติดตามแล้วก็ แชร์นะคะ เพื่อเป็นธรรมทานริต้าก็ได้มาจากพลังงานนะคะ ที่ฝึกนะคะ บ้างเป็นบางส่วนแล้วก็ศึกษาข้อมูลบ้างนะคะ ต้องขอบคุณนะคะ การได้รับข้อมูลนะคะ จากสิ่งตำตำราโบราณที่สุดแสนจะยอดเยี่ยม แล้วก็สุดแสนจะ perfect ที่สุดเลยนะคะ ต้องขอบคุณร่างกายของเราด้วยนะคะ ขอบคุณร่างกายของเรา แล้วก็ขอบคุณจักระมงกุฎสูงสุดนะคะ อยู่ตรงกลางกระหม่อมสติปัญญา แล้วก็เปิดมหาปัญญาญาณดวงตาที่สามตรงนี้ จักระลำคอตรงนี้นะคะ วิสุทธิจักระ อนาหจักระนะคะ จักระแห่งใจนะคะ แล้วก็มณีปุระนะคะ ตรงช่องท้องนะคะ แล้วก็ ตรงตรงใต้สุดเลยนะ ก็ อะไรนะที่ใต้จดไว้นะคะ ก็ตรงนั้นเป็นจุด รากฐานของชีวิตนะคะ สวหจักกะ ฐานฐานต่ำสุด อันนั้นเป็นรากฐานมั่นคงของชีวิตนะคะ การที่ทำชีวิตของเราจะใช้ชีวิตบนทางโลกอย่างมั่นคง เราต้องมีชีวิตทางจิตวิญญาณนะคะ ให้เติมเต็มให้อิ่มเอม แล้วก็ดูแลร่างกายของเรานะคะ ให้ดี แล้วก็สุขภาพจิต เริ่มต้นด้วยสุขภาพจิตที่ดี แล้วก็ร่างกายดีนะคะ จงเชื่อมั่นในพลังแห่งธรรมชาติ พระเจ้าจักรวาล แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ แล้วก็คุณก็จะพบ ความลับที่ไม่ใช่ความลับอีกต่อไป ความลับที่ถูกเปิดเผยจากจักรวาลนะ อัมพิการิตา ขอบคุณทุกคนที่ทำให้เราได้เจอกันมีบุญสัมพันธ์กันนะคะ ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณ ขอบคุณนะคะ Thank you so much <laughs> Love you ค่ะ